สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผม นี่ก็อยู่กับ PORJAI RIDER อีกครั้งนะฮะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนครับผม ขี่รถเล่นแถวบ้านครับ กินกาแฟครับผม คาเฟ่เมซอน Route 36นะฮะผมให้ดูครับ ก็เป็นร้านอเมซอน ตั้งใหม่นะครับ อยู่ริมถนนเส้น36ระยองนะฮะ มีไดทูด้วยนะครับ หลังๆเนี่ยผมเห็น คาเฟ่เมซอนจะมีลักษณะอย่างนี้เยอะเยอะมากเลยนะครับ เกือบทุกที่เลยที่ผมไปมาก็จะเห็นเยอะแยะเลยครับ คือจริงๆเดี๋ยวนี้มันไม่ได้อยู่ในเฉพาะปั๊มอย่างเดียวแล้วนะ เขาตั้งโดดๆออกมาเลยนะครับ นี่อากาศค่อนข้างดีนะฮะ วันนี้ก็วันที่ 25 แล้วพฤศจิกายนนะครับ อากาศดีมากแล้วก็ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากครับวันนี้หลังจากที่ ก่อนหน้านี้เนี่ยฝนตกแทบทุกวันเลยนะครับเลยเป็นโอกาสที่ดีครับ ต้องบอกว่าวันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> ตื่นปุ๊บก็ แต่งตัวล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ออกมาเลยครับ เพราะว่าไม่รู้จะไปไหนแล้วก็อย่างน้อยคือเราก็ได้เอารถออกมาขี่บ้างนะครับ เพราะว่าช่วงหลังนี้ผมจอดอยู่เป็นอาทิตย์เลยครับ ตั้งแต่หลังจากกลับเขาใหญ่มาก็ไม่ได้ขี่เลย จอดแล้วก็ ไหนๆก็ออกมาวอร์มสักหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ชาร์จแบตด้วย แล้วก็ลืมบอกไปครับที่สำคัญคือคาเฟ่เมซอนเนี่ย มันเป็นคาเฟ่ที่เปิดเช้าที่สุดแล้วมั้งเท่าที่ผม หาข้อมูลมานะครับเมื่อเทียบกับร้านอื่นๆนะฮะ เขาเปิดน่าจะประมาณ6โมงนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย6โมงเช้านะครับหรือบางที่อาจจะเปิดเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับแถวนี้เนี่ย6โมงเช้าเนี่ยครับเปิดเร็วที่สุดแล้ว มันก็เป็น อะไรอะโอกาสดีๆนะครับที่ผมออกมาขี่แล้วก็จะได้มาแวะ กินกาแฟอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรอย่างใดนะ แค่ผมรู้สึกว่าผมหาร้านคาเฟ่ที่มันเปิดเช้าๆแบบนี้ไม่ค่อยจะมีนะครับมีก็คาเฟ่เมซอนซึ่งจะเห็นกันนะครับสิ่งที่ผมไปเนี่ยก็จะมีคาเฟ่เมซอนที่ฐานทัพสัตหีบนะฮะอันนั้นเนี่ยผมจะไปบ่อยมากแล้วก็ บรรยากาศดีมากไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับอันนั้นวิวดีจริงๆแล้วก็มีทะเลมีภูเขานะฮะ ส่วนที่เนี่ยมาครั้งแรกมันติดเส้นถนนอย่างเดียวนะครับวิวบรรยากาศอะไรแทบจะไม่ค่อยมีหรอกก็จะมีพวกรูปปั้นนะฮะพวกป้ายต่างๆนะครับที่ เป็นเอกลักษณ์นะครับเขาจะพยายามทำให้มันแบบเป็น signature ของเขานะครับคือ Route 36คือมันติดเส้น36นั่นเองนะฮะ แล้วก็วันนี้จริงๆก็ไม่ได้อยากไปไหนด้วย แค่เนี่ยตั้งใจมาที่นี่แหละมาขี่รถแล้วก็อาจจะไปขี่เล่นวอร์มมันสักหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยผมออกมา มันต้องมี100 โลอะครับ <laughs> ขี่สั้นๆอะไรเงี้ยมันเหมือนไม่ได้อะไรแล้วก็รถเราไม่ได้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพเพราะว่าอย่างผมขี่มาเงี้ย ขี่มาก็มาจอดใช่ไหม แล้วก็ขี่กลับอย่างเงี้ยแล้ว รถมันก็ไม่ได้แทบทำอะไรเลย ก็เลย ขี่มันบ้างนะครับวันนี้ก็มาพูดคุยกันชิลๆแล้วกันเนาะเพราะว่าช่วงนี้คลิปแทบจะไม่ค่อยได้ลงเลย <laughs> คือก็ไปเที่ยวนะ แต่บางทีก็แบบฟีลอารมณ์แบบอยากส่วนตัวแบบไม่อยากถ่ายอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกแบบ ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วย เดี๋ยวพยายามจะ ทำคลิปออกมาบ้างจริงก็ถ่ายไว้แหละถ่ายไว้หลายคลิปเลยครับแต่ยังไม่ได้ตัด ด้วยความที่ อุปกรณ์ทำงานของผมนะฮะ iPhone 7 เนี่ย เริ่มจะมีปัญหาแล้ว นะครับ ค้างบ้างบ้างนะครับ แล้วตัดคลิปอยู่ก็เด้งออกบ้างก็เลยรู้สึกว่า หมดอารมณ์นะฮะ คือคลิปมันมีนะครับแต่อุปกรณ์ตัดต่อเนี่ย มันแทบจะไม่มี พลังงานไม่มีอะไรกำลังใจให้ผมจะตัดแล้วอ่ะมันไม่ลื่นเหมือนแต่ก่อนนะครับที่ถ่ายเนาะอาจจะด้วยคลิปที่ยาวขึ้นอาจจะด้วยแบบอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็อาจจะด้วยโทรศัพท์ด้วยคือมันเก่าแล้วคือเครื่องนี้มัน iPhone 7 แล้วก็128 GB นะครับ เวลาลงคลิปเนี่ยถ่ายมาลงมาก็แทบจะเต็มแล้ว ก็อาจจะไม่เพียงพอเพราะว่าช่วงนี้ก็อาจจะไปดูเครื่องใหม่ๆอยู่นะครับ เห็นอากาศหนาวๆอย่างนี้นะครับผมก็คิดอยากจะ ไปขี่เที่ยวเขาใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะ ขอแบบหนาวๆเลยนะ ไปแบบหนาวเลย ก็คิดว่าอยากจะไปอีกรอบหนึ่งนะครับ หรืออีกใจหนึ่งนะฮะผมก็อยากจะไปตราดนะฮะ อะไรนะ สุดเขตภาคตะวันออกนะครับที่เคยไปในทุกๆปีเนาะอันนั้นไปก็หนาวเหมือนกันนะ อากาศดีเลยครับเพราะว่ามัน ภูมิศาสตร์เนี่ยมันเป็นภูเขาแล้วก็มีทะเลด้วยอะไรด้วย เพราะว่าแต่รอบนั้นไปเนี่ยไม่ได้ ขี่อย่างเดียวจริงๆผมต้องบอกว่าผมเป็นคนชอบขี่รถอะ แต่ถ้าไปรอบนี้ผมตั้งใจไว้นะครับว่าอยากจะไปจุดที่แคบที่สุด ของภาคตะวันออกอะ แต่ไม่รู้ว่าจะ ระยะทางมันเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า อย่างที่บอกครับผมเป็นคนชอบขี่รถอย่างเดียวเนาะ คืออาจจะไม่ค่อยได้ถ่าย บรรยากาศอาจจะไม่ค่อยได้แวะแบบถ่ายร้านตรงนั้นร้านตรงนี้อะไรเงี้ยแนะนำคุณผู้ชมอะไรเท่าไหร่เนาะตอนนี้คือแบบกำลังแบบ กระเฮี้ยนกระหือรือนะครับกระหายกับการขับขี่เพราะว่าตั้งแต่โควิดมานี่แทบจะไม่ค่อยได้ขี่เลยนะครับ เพราะแต่ก่อนเนี่ยผมจะขี่ทุกวันเลยขี่ไปจ่ายตลาดอะไรนะแต่หลังจากนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยได้ขี่เพราะว่าส่วนมากจะเอารถยนต์ไปนะครับ ก็เลยแบบ นานๆขี่ทีก็เลยแบบขอขี่สักทีนึงให้แบบหายอยาก เนาะ แล้วก็ มีเพื่อนๆถามมานะครับว่าผมมีกลุ่มไหมอะไรนะจริงๆกลุ่มก็เคยมีนะครับแต่ว่า หลังๆผมไม่ค่อยได้อยู่ในกลุ่มละก็ออกมานะครับ คือมาขี่คนเดียวแล้วก็ใส่เสื้อของตัวเองนะครับเป็น PORJAI RIDER นะฮะมีตัวเดียวนะฮะไม่มีกลุ่มไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ ที่ผมชอบขี่คนเดียวเพราะว่า คือผม ด้วยไลฟ์สไตล์ของผมอะ ผม อาจจะไม่ค่อยมีเวลามากมายนะครับที่ จะต้องแบบออกทริปไปหลายๆวันหรืออาจจะต้อง ไปเช้าเย็นกลับอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าผมมีหน้าที่แล้วก็ภาระที่ต้องดูแลนะครับ ก็เลยเลือกที่จะขี่คนเดียวแล้วก็เลือกที่จะรู้สึก ออกตอนเช้าๆนะครับ ขี่เช้าๆเลย ตีสี่ตีสามตีสี่ตีห้านะครับออกละ เพื่อที่จะ ชอบบรรยากาศตอนเช้าอ่ะ อากาศมันดีแล้วก็รถไม่ค่อยมีนะครับขี่ไปไหนมาไหนก็แบบ มันก็สะดวกอ่ะ มันสะดวกเราด้วยแล้วก็ ปลอดภัยไหมมันก็ไม่น่าปลอดภัยเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันกลางคืนเนาะการมองเห็นก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ผมชอบอ่ะชอบไปเอาบรรยากาศเช้าๆพระอาทิตย์ขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยขี่แล้วก็ขี่กลับ เที่ยงเนี่ยผมก็ถึงบ้านละเพราะว่ารู้สึกว่าหลังนี้มันก็ร้อนไปนะ ส่วนตอนเย็นผมก็ไม่ค่อยได้ขี่เพราะว่าอย่างที่บอกครับผมมีหน้าที่ที่ต้องดูแลเนาะ ก็เลยตอนเย็นก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปขี่ที่ไหนก็ขี่ตอนเช้าซะมากกว่าแล้วก็อากาศค่อนข้างดีกว่านะครับ อยากไปขี่กับกลุ่มอยากไปขี่ทริปอะไรเงี้ยก็อยากไปครับ ก็มีโอกาสก็จะเดี๋ยวไปถ่ายขี่ทริปขี่อะไรให้ดูแล้วกันเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มคลายล็อกเองนะครับแต่ก็ยังมี คลัสเตอร์ใหม่อยู่มาเรื่อยๆเลยนะครับอย่างทั้งโรงเรียนทั้งอะไรเงี้ยสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ ก็ฝากดูแลตัวเองกันดีๆนะครับ